Markets. We have met or exceeded those metrics. Our circulation volume declines were not
ในงาน ประชุมสภาหนังสือพิมพ์โลกครั้งที่ 65 ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้า
anticipated.
ภาพในครั้งนี้นะครับมีกูรูในวงการสื่อ
As mentioned on the panel earlier,
นะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ
I would second the fact that one of our learnings was the fact that we could have been more aggressive actually on the pricing.
มากมายนะครับที่เดินทางมาประชุมกันที่นี่นะ ครับไม่ว่าจะเป็นจากยุโรปอเมริกานะครับจากในเอเชียนะครับหรือว่าใกล้เคียงบ้านเรานะครับอย่าง
Our retention is up 1.5%
สิงคโปร์เองก็ตามครับสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผู้เชี่ยวชาญชี้กันเลยนะครับนั่นคือว่า
a year ago. Our PCPay program is now over 62% of our
หนังสือพิมพ์ครับจะเป็นสื่อที่ยังไม่ตาย แต่ว่าผู้ประกอบการในธุรกิจนี้ครับ จะต้องรู้จักปรับตัวให้เท่าทันนะครับสำหรับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองครับ
PCPay program. Our advertising revenues, print advertising revenues,
อุตสาหกรรมสื่อโลกกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ผู้คนรับข่าวสารผ่านสื่อดิจิทัลมากขึ้น จึงไม่น่าแปลกใจที่สำนักข่าวสื่อสิ่งพิมพ์ทั่วโลกกำลังเผชิญกับความท้าทายเรื่องของยอดจำหน่ายที่น้อยลง CEO สมาคมสื่อหนังสือพิมพ์และผู้ผลิตสื่อสิ่งพิมพ์โลก นายแวงซองปีรังเน่ กล่าวว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมารายได้โฆษณาบนสื่อหนังสือพิมพ์ลดลง 20% โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาที่ลดลงถึง 42% แต่ภาพรวมในเอเชียและลาตินอเมริกายังคงเติบโตอยู่ แต่ก็โตลดลง สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจที่ถดถอยลงทั่วโลก อย่างไรก็ตามหนังสือพิมพ์ยังคงเป็นสื่อกระแสหลักของการบริโภคข่าวสารทั่วโลก แม้ทีวีจะมีอิทธิพลมากและมีสื่อใหม่ๆ เช่นโมบาย ทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตเข้ามาก็ตาม ผลสำรวจชี้ว่า 50.4% ของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจะดูข่าวผ่านทางหน้าเว็บ แต่จะใช้เวลาอยู่กับมันเพียงแค่ 1 นาที 30 วินาทีเท่านั้น นั่นหมายความว่าอินเทอร์เน็ตจะเป็นตัวดึงคนอ่านเข้ามามากขึ้น แต่ก็ไม่ได้อยู่กับหน้าเว็บนานเท่าไหร่นัก ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดขณะนี้ของธุรกิจหนังสือพิมพ์ คือการใช้วิธีผสมผสานระหว่างการตีพิมพ์และเวอร์ชันดิจิทัลที่จะต้องมีการหาโมเดลในการสร้างรายได้ให้เหมาะสมกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในแต่ละประเทศ ขณะที่บรรณาธิการสื่อใหญ่จากสิงคโปร์เชื่อมั่นว่าหนังสือพิมพ์จะยังไม่ตาย แต่ผู้เล่นแต่ละรายจะต้องมีการวางกลยุทธ์ในการตัดลดค่าใช้จ่าย หาช่องทางในการเพิ่มรายได้ รวมทั้งประคับประคองการเติบโตของธุรกิจอย่างชาญฉลาด
Okay, the newspapers have many challenges, but I think the biggest one is that we have a revenue problem. Newspaper revenues are falling. I don't think, yes, circulation is coming down a bit, but the biggest challenge for us is what to do with declining revenues. So we need to tackle that in a comprehensive way. We have to look at our products, we have to look at our cost base, we need to look for new revenue streams. But we mustn't take quick short-term cuts, shortcuts. It's not gonna turn the business around that way. So you need to take a deep look at your business and see how you can reposition it, where the cost base has to be reduced. It has to be reduced intelligently.
As I did mention, that although 40% of our population is online, the rest 60% is not.
By focusing merely on the new media, we would lose communicating with the underprivileged people who are living in the remote areas that is so far away from access to the new social media. Besides, those 40% of the population who are online, they also still very much read the newspaper. The government has constantly made use of the newspaper to inform the public about the policy and projects, the development strategies in order to gain acceptance.
นายกิตติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวในงานนี้ว่าสำหรับประเทศไทยนั้นหนังสือพิมพ์ยังคงเป็นสื่อที่ทรงอิทธิพลต่อสังคมไทย เพราะในประเทศไทยที่มีประชากร 66 ล้านคน ในจำนวนนี้ราว 40% ใช้อินเทอร์เน็ต แต่ก็ยังมีประชากรอีกราว 60% ของประเทศที่ยังไม่ออนไลน์ ดังนั้นหนังสือพิมพ์จึงยังเป็นช่องทางที่ดีสำหรับการแพร่กระจายข่าวสารต่างๆไปถึงประชาชน และยังเข้าถึงได้ดีมากกว่าสื่อดั้งเดิมประเภทอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทีวีและวิทยุ เมื่อภูมิทัศน์ของสื่อเปลี่ยนไป ทัศนคติในการบริหารธุรกิจสื่อเก่าอย่างหนังสือพิมพ์จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วย หนึ่งอย่างที่กูรูสื่อจากทั่วทุกมุมโลกเห็นตรงกันก็คือ สื่อคุณภาพเท่านั้นที่จะอยู่รอดต่อไปได้ พลวัฒน์ ภูพิพัฒน์ กรุงเทพธุรกิจทีวี รายงาน